วิปัสสนาจริงๆนั้นก็คือการพินิจพิจารณาเมื่อจิตมีความสงบเย็นแล้วจิตย่อมมีอุบายต่างๆในเมื่อเราพาคิดพาพิจารณาแยกแยะธาตุขันธ์เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเราเคยได้อ่านจากตำรับตำราว่าอนิจจังอยู่ที่ไหนทุกขังอยู่ที่นั่นทุกขังอยู่ที่ไหนอนัตตาก็อยู่ที่นั่นเห็นแต่คนนั้นแก่คนนี้ตายเห็นแต่คนนั้นพลัดพรากล้มหายตายจากกันตัวเราก็คือตัวพลัดพรากตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ตัวเราซึ่งแก่ขึ้นมาทุกวันทุกวันนับแต่วันตกคลอดออกมาแก่ขึ้นเรื่อยๆแก่ขึ้นมาโดยลำดับแปรสภาพขึ้นมาเรื่อยๆนี้เรียกว่าอนิจจาความทุกข์ก็ติดแนบมาตั้งแต่วันเกิดขณะที่ตกคลอดออกมานั้นสลบสลายตัวของเด็กนั้นไม่รู้ตัวเลยความทุกข์เหลือประมาณบางรายก็ตายไปเสียตั้งแต่อยู่ในท้องขณะตกคลอดออกมาตายก็มีเพราะทนทุกข์ที่สาหัสไม่ไหวเรื่องความทุกข์มันติดแนบมาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งบัดนี้เรายังจะสงสัยเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาที่ไหนไปอีกกองอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่กับเราอย่างสมบูรณ์อยู่แล้วตลอดเวลา อนิจจังคือความแปลสภาพไปทุกขณะแม้แต่เวลานี้นั่งอยู่สักครู่เดียวมันก็เหนื่อยแล้วล่ะมันแปลแล้วธาตุขันธ์มันแปลเป็นอย่างอื่นเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้ว อนัตตาเราจะถือเป็นสาระแก่นสารอะไรในธาตุในขันธ์อันนี้มันก็เป็นแต่กองดินน้ำลมไฟที่ประชุมกันอยู่อย่างธาตุเท่านั้นเรียกว่าธาตุสี่ขันธ์ก็เรียกว่าขันธ์ห้าคือรูปได้แก่ร่างกายของเรานี้เป็นขันธ์หมายถึงกองหรือหมวดเป็นหมวดหมวดเวทนาคือความสุขความทุกข์เฉยเฉยหรือเป็นหมวดเป็นกองอันหนึ่งสัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความคิดความปรุงวิญญาณคือความรับทราบเมื่อตาสัมผัสรูปทั้งห้านี้ท่านเรียกว่าขันธ์ห้าเพราะฉะนั้นขันธ์ห้านี้มันมีสาระอะไรอยู่ภายในตัวของมันพอจะไปยึดไปถือว่าสิ่งนี้เป็นเรานี่หมายถึงเรื่องวิปัสสนานี่คือการแยกหาความจริงแยกให้เห็นความจริงที่มีอยู่ในตัวเราเองแต่เราโง่ไม่สามารถที่จะมองเห็นความจริงนี้ได้จึงเรียกว่าอันนั้นเป็นเราอันนี้เป็นของเราพออะไรมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างเกิดความสลดหดหู่เสียอกเสียใจกลายเป็นโรคจิตขึ้นมาภายในตนก็มีแยะเพราะความคิดปรุงโรคจิตก็คือโรควุ่นวายโรคความทุกข์เดือดร้อนนั่นเองยังไม่ถึงกับว่าโรคจิตจนกระทั่งถึงกับเป็นบ้านั่นมันหนักมากไปถึงกับไม่มีสติมันก็เป็นบ้า เมื่อพิจารณาแยกแยะดูด้วยปัญญาอย่างนี้ เราจะเห็นอุบายของปัญญา มีความสามารถที่จะตัดกิเลสออกได้เป็นตอนๆ เป็นระยะระยะ จนกระทั่งสามารถตัดขาดออกได้หมดภายในขันธ์ห้า ที่ว่าอันนั้นเป็นเรา อันนี้เป็นเรา จิตกับขันธ์ห้าเป็นอันเดียวกัน แยกกันไม่ออก เวลาปัญญาได้แยกแยะพินิจพิจารณาด้วยอำนาจของความฉลาด ที่ฝึกหัดมาจนชำนิชำนาญ สามารถแยกออกได้ นี้ทราบว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รูปก็รูปสิ่งนั้นๆ ก็เป็นสิ่งนั้นๆ แต่เราไม่ใช่สิ่งนั้นๆ มันแยกกันได้โดยลำดับ จนกระทั่งสามารถแยกจิตออกจากอาสวะกิเลสที่ฝังจมอยู่ในจิตนั้นออกได้ เลยไม่มีอะไรเหลือภายในจิต นั่นแหละท่านเรียกว่าพุทโธแท้ ผลของการปฏิบัติจิตภาวนาเมื่อถึงขั้นสุดท้ายแล้วได้เป็นพุทโธแท้ เช่นเดียวกับพุทโธของพระพุทธเจ้า แต่ไม่ได้หมายถึงพุทโธของพระพุทธเจ้าองค์นั้นแท้ แต่หมายถึงพุทโธของเรา เทียบเคียงกัน ความบริสุทธิ์นี้เสมอกันกับของพระพุทธเจ้า แต่พุทธวิสัยและสาวกวิสัยนี้ผิดกันไปตามอำนาจวาสนา ซึ่งนอกไปจากความบริสุทธิ์ ความสามารถอาจรู้ด้วยการแนะนำสั่งสอน ความเฉลียวฉลาดของพระพุทธเจ้าต้องสมภูมิพระองค์ท่าน แค่พวกสาวกก็เต็มตามภูมิของตน สำหรับความบริสุทธิ์นั้นเสมอกัน ท่านว่านัตถิเสโยปาปโย นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาจนถึงพระสาวกองค์สุดท้าย บรรดาที่เป็นพระอรหันต์แล้ว ความบริสุทธิ์เสมอกัน ไม่มียิ่งหย่อนต่างกันเลย นี่เหมือนกันตรงนี้ นี้แหละคือผลที่เกิดจากการที่ทำจิตด้วยการภาวนา ทำไปโดยลำดับ แก้กิเลสไปโดยลำดับ จนกระทั่งหมดโดยสิ้นเชิงแล้ว เหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆ นั่นแหละผู้ทรงความสุขอย่างยอดเยี่ยม ไม่มีอันใดเหนือกว่าความสุขประเภทนี้ ท่านเรียกว่าโลกุตระธรรมอันสูงสุด คือธรรมเหนือโลก เหนือโลกคือเหนือธาตุ เหนือขันธ์ เหนือสิ่งใดทั้งหมด ไม่มีอะไรจะยิ่งกว่าสิ่งที่บริสุทธิ์นี้ นี้คือผลที่เกิดขึ้นจากการภาวนา ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงธรรมก่อนใครในโลกสมัยนั้น และพาดำเนินมาก่อนจนถึงสมัยปัจจุบันถึงพวกเราชาวพุทธที่บำเพ็ญตามพระองค์อยู่เวลานี้